อืม ถ้ามีรูจมูกเมื่อไหร่เก๊เลยต้องอย่างเงี้ยตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆเนี่ยคือถ้าเราเจอรูปทรงที่มันเป็นทรงแบบนี้เมื่อไหร่ นะครับแบบนี้ถ้าเจอแบบนี้เมื่อไหร่ให้เราสังเกตว่ามันใหญ่มาก นะครับถ้าใหญ่เป็นข้อศอกนี้เมื่อไหร่นะ อย่างเงี้ย เราจะรู้เลยว่า มันคือมีโอกาสใช่อ่ะนี่นี่นี่อันนี้อันนี้เดี๋ยวนี้ อ๋อ มึงมาเนี่ยนี่ วันนี้จะสอนเฉพาะปลาเลยนะ นี่เห็นไหม นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะนี่ก็ใหญ่เหมือนกัน เออ เห็นไหมนี่ก็ใหญ่เหมือนกันตัวนี้เก๊นะ ตัวนี้เก๊นะ ตัวนี้แท้ เห็นไหม เห็นไหม เก๊ในที่หมายถึงอะไรหมายถึงเอาเอากระเพาะปลาสายพันธุ์อื่น มาปลอมให้มันเป็นตัวนี้ เป็นกระเพาะปลาแท้ทั้งคู่แต่เก๊ให้มันเป็นตัวนี้เขาเรียกว่าอันนี้มันเป็นอังโกยนะครับเป็นกระเพาะปลาอังโกยหรือกระเพาะปลาเมียน อ่ะตัวเท่ากันไหม อ่ะก็ก็ใหญ่เท่ากันแต่มันหนากว่าหรือบางกว่าไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งซึ่งเป็นปลาที่ยังมีอยู่และเป็นปลาถูกๆเขาปลอมให้เป็นตัวนี้เมื่อ หกสิบปีแล้วนี่เก่านะไม่ใช่ใหม่นะนี่เก่านะเมื่อหกสิบปีแล้วมันมีป้ายยันด้วยเห็นไหม มีป้ายยันส่วนใหญ่นะจะมีป้ายยันอันนี้ก็มีป้ายยันก็มีนะ นะครับให้เราสังเกตตรงนี้ ผมบอกจุดตายเลยนะ จุดตุยจุดตุย ถ้ามีรูเนี้ยเหมือนรูจมูกหมูเมื่อไหร่ นะครับชัดไหมเหมือนรูจมูกหมูงี้เห็นไหมซ้ายขวานี่ คือของปลอมเลย นะครับ อันนี้คือของปลอมเลยหลักการง่ายๆในการดูก่อนถ้าเป็นรูจมูกหมูเมื่อไหร่ปลอมเลยเห็นไหมมันต้องตัน เดี๋ยวของปลอมบาเลยทีนี้มากันเต็มเลยทีนี้ มันรู้วิธีการทีนี้มันมากันเต็มเห็นไหม ถ้าเป็นรูยัดเมื่อไหร่ปลอมเลย เห็นไหม แค่นี้เองเบื้องต้นให้ดูให้ดูอย่างนี้ก่อนแล้วหนวด เนี่ยมันมันมันตัดมันเลาะเนื้อตัวมันเองมันเลาะเนื้ออย่างนี้ ของปลอมนะเลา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 ะเสร็จปุ๊บ แล้วก็เอามายัดแล้วให้ไอ้ตัวที่เลาะเนี่ยกลายเป็นหนวดมัน แค่นี้เองถ้าเป็นอย่างนี้เก๊นะ กิโลหนึ่งหลักหมื่นขายได้นะครับ กิโลละเป็นสิบล้านนะครับเห็นไหม ต้องเป็นแบบนี้อย่าให้แตก ให้อย่าให้มีรอยแตกถ้ารอยแตกขึ้นมาเนี่ย ของแท้มีไหมมี ถ้าแตกอย่างเงี้ยซึ่งมันจะเป็นกระเพาะปลาที่ไม่สมบูรณ์ละจะขายได้ราคาถูกกว่าถ้าแตกตรงนี้ อ่านะอันนี้อธิบายฟังอย่างน้อยไอ้นี่นี่อีกตัวหนึ่งเห็นไหม นี่อีกแบบหนึ่งนี่ก็รูจมูกเห็นไหมมีรูทะลุเข้าไปเนี่ย นี่ก็ปลอมนะ เห็นไหมให้เราสังเกตเนี่ยแล้วหนวดมันจะ อ้วนๆใหญ่ๆ อืม ของแท้ต้องหนวดเล็กๆนี่นี่ตัวใหญ่ๆแต่หนวดเล็กนิดเดียว นะครับหนวดหนวดให้เราคิดว่าเหมือนหลอดกาแฟที่บี้อ่ะเหมือนหลอดอย่างเงี้ย เหมือนหลอดกาแฟอย่างเงี้ยแต่มันบี้แบนลงไป นะครับ เหมือนมันมีโพรงเข้าไปอ่ะแต่อันนี้มันเป็นเนื้อมันจะตัน จะเป็นเนื้อแบบตันๆอันนี้เก๊เลยนะครับ อ่าวันนี้เราถ่ายทอดวิทยายุทธให้หมดแล้ว สมัยเอาเอาไปเก็บหน่อย ไอ้โอ้โหแซกบอกเอาไปเก็บมองหน้าโอ้โหไม่ขยับตัวเลย อันนี้ไปเก็บก่อนเอาเอาเอากระเพาะปลาไว้ตรงนี้ก็ได้ไอ้กิมจิไว้นี่ก็ได้ <coughs> บอกกิมจิไว้ตรงนี้มันเอาไปเก็บ แต่ละคนในร้าน พูดเรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่ง